สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยและก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆโลกที่ได้รับชมคลิปนี้จ้ะ มื้อนี้แม่เหมียวพามาอยู่สวนหลังบ้านคือเก่านะคะ จะพามาถอนต้นหอมจ้ะ ต้นหอมแม่เหมียวต้นใหญ่แล้วจ้า นี่ค่ะ ได้เวลาที่ต้องถอนเอาไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็หั่นหั่นลงช่องฟิตได้แล้วจ้ะ มื้อนี้แม่เหมียวจะถอนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าแม่เหมียวจะขุดดินพรวนดินใหม่แล้วก็ลงอีกรอบนะคะ กว่าว่าจะถึงฤดูหนาวนี่ ก็น่าจะทันอยู่อีกรอบนึงนะคะ แม่เหมียวจะให้เบิ่งค่ะ ก่อนที่จะลงมือขุดนะคะ ว่าเป็นจังได แปลงนี้เป็นหอมขาวนะคะ หัวใหญ่ๆที่แม่เหมียวเอาลงปลูกจ้าฝนตกใส่เพิ่นคักหลาย เพิ่นก็สิเซเซ่นะคะแล้วก็เหลืองๆเพราะว่าอ่ามันฉ่ำน้ำเกินไปนะจ๊ะบ่รู้ว่าหัวเพิ่นจะเน่าบ่เนาะจ้ะสุดตรงนี้แม่เหมียวจะถอนหมดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ที่แม่เหมียวเอา หัวน้อยๆมาปลูกหัวจิ๋วๆนะจ๊ะมาปลูก เพิ่นใหญ่สุดโตสุดแค่นี้จ้ะ แม่เหมียวเอามาทดลองปลูกปีแรก แล้วก็คงจะบ่ปลูกอีกจ้าปีต่อไป เพราะว่าเพิ่นน้อยเกินไปจ้ะ แล้วก็บ่งามปานใดจ้ะเพราะฉะนั้น ปีต่อไปแม่เหมียวน่าจะปลูกแต่ ต้นใหญ่ๆนี่นะคะ แม่เหมียวจะตั้งกล้องไว้แล้วก็ถอนหอมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยนำเป็นบางช่วงบางตอนเนาะจ้า ได้หลายแล้วเด้จ้าเดี๋ยวแม่เหมียวก็สิถอนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไปต่อจ้ะ แม่เหมียวใส่พั่วซอยเพราะว่าบ่อยากถอนน่ะจะย่านหัวเพิ่นขาด แม่เหมียวให้เบิ่งจ้าแฟนเพิ่นมาทดลองถอนต้นมันฝรั่งที่เพิ่นปลูก หัวยังบ่ใหญ่เลยจ้ะ เน่าตาอีสะ นี่ อีกจักหน่อยค่อยสิได้กินจ้ะ
Rauta sitten.
Viikko saako syödä?
Näitä voi syödä.
Tässä vielä. ยังน้อยอยู่จ้ะยังน้อยอยู่เอ่อ
Kivan katsoa.
อืม รอประมาณสักหนึ่งอาทิตย์จ้ะ จังจะมาถอนใหม่ ต้นมันฝรั่งนี่เพิ่นบ่ให้ถอนหญ้าออกให้เพิ่นนะคะ เพิ่นต้องการให้คลุมหน้าดินจ้ะมันจังสิได้ชุ่มชื้นเพิ่นว่า เอาค่ะมาถอน ต้นหอมต่อเลยจ้ะ ถ้าจะไปบอกแบกกับแฟนมันจะคำก่อน อันนี้เป็นหอมหัวขาวนะคะ แปลงต่อมานี่ ปกติแล้วฝรั่งก็เจ้าจะเหลือใบให้เป็นหัวใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าแม่เหมียวบ่ใบจ้ะแม่เหมียวปลูกกินใบ ใบถ้าทำกับข้าวในฤดูหนาว ไข่เจียวหมูสับกะแซบอ่อมกะแซบจ้ะ เถิบมาน้ำเรื่อยๆจ้ะ ใกล้ละใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่เหมียวมาถอนต้นน้อยๆหรือว่าหอมหัวจิ๋วให้เบิ่งสักหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน นี่ค่ะ เพิ่นจะต้นน้อยๆแบบนี้จ้ะ เพิ่นจะต้นบ่ใหญ่ปานใดค่ะ แต่ก็พอดีใส่ลาบใส่หยังได้อยู่จ้ะก็ได้อยู่ แต่ว่าแม่เหมียวว่ามันได้มันได้น้อยนะคะ ถ้าเปรียบกับต้นใหญ่ๆเนาะ เนี่ยได้อยู่ เดี๋ยวแม่เหมียวก็จะเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเก็บหอมทั้งหมดให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเอามาให้เบิ่งจ้าว่าได้หลายขนาดใดเนาะจ้า แม่เหมียวถอนต้นหอมเสร็จสรรพทั้งหมดแล้วจ้า แล้วก็แยกสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ฝั่งทั้งนี้เป็น หอมหัวขาวจ้า แล้วก็ฝั่งทั้งนี้เป็นหอมหัวแดง แล้วที่อยู่ในกะละมังก็เป็นหอมหัวจิ๋วนะคะ หัวน้อยๆที่แม่เหมียวซื้อมาปลูกแต่แรกๆนะจ๊ะ เพิ่นใหญ่สุดซำนี้ล่ะจ้ะ ขั้นตอนต่อไป แม่เหมียวก็จะ เอาเก็บหอมต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปตัดรากออกแล้วก็ตัดแต่งใบเหลืองๆออกนะคะ ทั้งหมดแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วค่อยผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น เก็บใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็เก็บลงช่องฟรีซไว้กินในฤดูหนาวจ้ะ ทุกปีทุกปีแม่เหมียวก็จะทำแบบนี้นะคะ เอาค่ะ ก็ขอจบคลิปถอนต้นหอมไว้เพียงแค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปเนี่ยเด้อค่ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ